เช็คด่วน เตรียมตัวรับมือกันให้ดี เพราะว่านับแต่นี้ต่อไปนั้น ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ตัวของท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สำหรับท่านใดที่เกิดใน 4 วันนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ กลางเดือนนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดใน 4 วันดังต่อไปนี้ บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อคนที่เกิดใน 4 วันดังต่อไปนี้นั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมี ท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศี ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ท่านที่เกิดในวันอังคาร ท่านที่เกิดในวันเสาร์ และท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านแล้ว สำหรับผู้ที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านเป็นอย่างมาก เพราะดวงของท่านในเดือนนี้ ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ 4 วันเกิดนี้เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านและครอบครัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ได้ทำนายทายทัก คนที่เกิดใน 4 วันเกิดนี้เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของคนที่เกิดใน 4 วันเกิดนี้ ได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของท่านในปีนี้ ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ตกมาต้นเดือนนี้จะได้กลายเป็นเศรษฐี เงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทอง ที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้น ก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ ท่านที่เกิดในวันอังคาร ท่านที่เกิดในวันพุธ 4 วันเกิดนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้น กำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่าน กำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่ จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงด้านการเงินและดวงด้านการงาน จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่า ใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่าน พิมพ์คำว่าสาธุมา3 ครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดใน4 วันดังต่อไปนี้นั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้ต่อไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่ งานก้อนโต กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมี ท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ดวงด้านการเงิน ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ ท่านที่เกิดในวันอังคาร และท่านที่เกิดในวันพุธ หลังจากในเดือนที่ผ่านมา การเงินอาจฝืดเคืองบ้าง พอตกมาเดือนนี้นั้น การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว เพราะว่าตัวของท่านนั้น จะรวยแบบกระทันหัน รวยแบบไม่ทันตั้งตัว จะถูกหวยถึง 12 ใบ 10 งวดซ้อน ตัวของท่านนั้นจะรวยก่อนใคร เพราะว่าดาวศุกร์ได้โคจรมาทับกับดาวลัคนา ดวงขึ้นแรงสุดๆ ดวงแรงแซงทุกวันเกิด ไม่ว่าตัวของท่านนั้นหวังจะซื้อรถก็ได้รถ หวังจะซื้อที่ดินก็ได้ที่ดิน หวังจะซื้อบ้านก็ได้บ้าน เพราะว่าตัวของท่านนั้นจะได้โชคลาภลอยแบบฟลุกๆ ไม่ว่าเงินและทองนั้นก็จะมากองอยู่ตรงหน้า และสำหรับท่านใดที่มีหนี้มีสินอยู่ ก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ดวงด้านการงาน ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ ท่านที่เกิดในวันอังคาร และท่านที่เกิดในวันพุธ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็จะค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านยังรู้สึกว่าทำยังไง ดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำตัวของท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย และให้ตัวของท่านนั้นกล่าว และให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลย ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านเกิดมา เดือนเกิดมา วันที่เกิดมา เวลาเกิดมา โมงเกิดมา สถานที่เกิดมา แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความร่ำรวยความมั่งคั่งนั้นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้นจงลงมาสิงสถิต ณ ตัวของข้าพเจ้า และบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองนั้นไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ